เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมะนี้เป็นรายการธรรมะออกอากาศณ สถานที่คือวัดศรีวนาราม บางระมุงชลบุรี วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสมบัตินะถ้าพูดถึงเรื่องของสมบัติเนี่ย ชาวโลกหรือว่าชาวบ้านทั้งหลายก็จะคิดว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทรัพย์สินเงินทองข้าวของ เรือกสวนที่นาสาโทเป็นต้น สาโทเป็นเหล้า <laughs> ก็เป็นสมบัติเหมือนกัน แต่ว่าสมบัติที่ อาตมาจะกล่าวไว้เนี่ย ก็เรียกเป็นสมบัติในทางพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติที่ ไม่มีใครที่จะแย่ง ชิงหรือว่า เอาไปได้ สมบัติในที่นี้ จะเรียกว่าเป็นอริยสมบัติ หรือเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ก็ได้ เขาจะมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน ทีนี้สมบัติเนี่ย ก็หมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็น คุณความดี ก็เรียกว่าเป็นสมบัติ แต่ถ้าทำตรงกันข้าม คือตรงกันข้ามกับที่จะกล่าวเนี่ย ก็ให้รู้เลยว่านั่นเป็นวิบัติ หรือว่าเป็นการทำความผิด จากสิ่งที่กล่าวไว้ มันก็คือวิบัติ แต่ถ้าทำดี ทำถูกต้องตามที่กล่าว ที่แสดงต่อไปเนี่ย ก็รู้ว่านั่นเป็นสมบัตินะสมบัติชนิดที่หนึ่ง คือศีลสมบัติ ศีลสมบัติเนี่ย ก็หมายถึงว่า เป็นศีล เป็นสิกขาบท ใหญ่ๆเช่นศีลห้าศีลแปด ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้น ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามข้อศีล ข้อธรรมเหล่านั้น ก็ถือว่า มีสมบัติ ศีลนั้นโดยความหมาย เรียกว่า ปกติ หรือว่าความเว้น หมายถึงว่าเป็นปกติ มีกายเป็นปกติ มีวาจาเป็นปกติ หรือเว้นจากกายทุจริต เว้นจากวจีทุจริต ถ้าพูดถึงศีลห้าก็คือ เว้นจากการฆ่า เว้นจากการลักทรัพย์เป็นต้น เนี่ย มีคำว่าเว้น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  ก็เรียกว่าเป็นศีล พอเว้นแล้วมีศีลแล้วก็เรียกว่า เป็นศีลสมบัติ มีสมบัติแล้วถึงในตัวอาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองเข้าของ แต่ถือว่ามีศีลสมบัติเป็นอริยสมบัติ เป็นอริยทรัพย์ อันนั้นคำว่าศีลสมบัติจึงเน้นในเรื่องของ สิกขาบทใหญ่ๆ นี่ประการหนึ่ง ประการต่อมาประการที่สอง อาจาระสมบัติ อาจาระ อันนี้ก็จะเป็น ศีลเหมือนกันแต่ว่าเป็นข้อ เล็กๆน้อยๆอาแปลว่าทั่วแปลว่ายิ่งแปลว่ากลับความ จาระแปลว่าความประพฤติ ก็หมายถึงว่าความประพฤติดีความประพฤติชอบอาจาระ ถ้าเป็นอนาจารอย่างเงี้ยคำว่าอนาจารก็แปลว่าประพฤติเลวทรามประพฤติไม่ดีอันอาจาระเช่น พูดจาไพเราะ แต่งตัวเรียบร้อยกิริยามารยาทงดงามเนี่ยก็เรียกเป็นคนมีอาจาระ เป็นคนรู้จักควรเหมาะควร สิ่งใดควรทำสิ่งใดควรพูด สิ่งใดควรประพฤตินะ อย่างนี้เรียกว่ามีอาจาระสมบัติประการที่สาม ทิฏฐิสมบัติ ทิฏฐินี่แปลว่าความเห็นถ้าเห็นผิดก็เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นถูกเห็นชอบเราเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิทิฏฐิสมบัติก็คือ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบนั่นเอง เห็นชอบเห็นถูกต้อง เช่นเห็นว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเห็นว่าทำดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิก็คือเห็นชั่วเป็นดี เหมือนที่ เราอาจจะเคยได้ยินว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ชายคนหนึ่งเดินไปเห็น ดอกบัวอยู่บนศีรษะของชายคนหนึ่ง พอเห็นก็เลยว่าเออสวยงามดีก็เลยร้องขอ ขอได้ไหมเนี่ยดอกบัวบนหัว ชายคนนั้นก็บอกว่าเออสงสัยเราจะหมดเวรกรรมแล้วก็เลยยกให้ พอยกให้ชายคนที่ที่ร้องขอไป ดอกบัวนั้นกลายเป็นกงจักรฟันบั่นศีรษะจนเลือดอาบทุกข์ทรมานต่อไป อย่างนี้เรียกว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นสิ่งที่ ไม่ดีว่าเป็นของดี เห็นสิ่งที่ไม่ชอบว่าเป็นของที่ชอบอย่างนี้แหละเรียกว่าเป็น มิจฉาทิฏฐิเห็นว่าคนมีศีลมีธรรม จะมีศีลมีธรรมไปทำอะไรไม่มีประโยชน์ อย่างนี้เป็นต้น ปัจจุบันก็จะมีอยู่มากนะเพราะว่า ปัจจุบันความเห็นของคนเนี่ย เรียกว่าเป็นยุคที่มีความเห็นเป็นอิสระคนมีอิสระทางความคิดความคิดก็เลยเห็นแปลกกันไปแตกต่างกันไป ประการสุดท้าย อาชีวสมบัติอาชีวะก็คืออาชีพการที่จะมีอาชีพชอบ หรือว่าเลี้ยงชีพในทางที่ชอบก็คือต้องเว้นจากการเลี้ยงชีพในทางทุจริตเช่นการหลอกลวงซึ่งในปัจจุบันเราก็จะเห็นอยู่มากมายสร้างความเดือดร้อนให้คนทั่วไปเป็นจำนวนมาก เช่นคนที่หาเลี้ยงชีพในทางที่ผิดพวกที่เล่น ชวนกันเล่นแชร์แล้วก็โกงกันพวกที่ ซื้อขายสิ่งของแล้วก็ไม่เอาสิ่งของนั้นไปให้กัน พวกที่โทรศัพท์มา เอาทรัพย์ของคนอื่นเช่น คอลเซ็นเตอร์ที่เห็นเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้มีอยู่มากมายมีอยู่ทั่วไป นี่ประมาณนี้เรียกว่า เป็น อาชีววิบัติดังนั้นอาชีววิบัติก็คือเป็นอาชีพที่ไม่ชอบก็ต่างจากอาชีวสมบัติ การที่จะเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ นะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็พึงทำอาชีพนั้นให้บริสุทธิ์ แล้วก็ถูกต้องคืออยู่ในกรอบ ของศีลมีการเลี้ยงชีพชอบเป็นต้น ไม่ประพฤติเป็นอทินนาทาน ทีนี้ถ้ามาดูของภิกษุ นะภิกษุเนี่ย ไปบิณฑบาต การบิณฑบาตของภิกษุก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบถ้าภิกษุไปหลอกลวงเขามาเลี้ยงชีพ เช่นไปอวดอ้างคุณวิเศษต่างๆ แม้การไปทำพิธีต่างๆ เพื่อได้มาซึ่งทรัพย์ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงชีพในทางที่ไม่ชอบ ดังนั้นเพื่อความบริสุทธิ์ ความสะอาดในการยังชีพของ ภิกษุ พระพุทธองค์จึงให้พระสงฆ์เลี้ยงชีพในทางที่ชอบ โดยการ เดินไป หรือที่เรียกว่า ไปบิณฑบาต การบิณฑบาตเรียกตามภาษาพระว่าภิกขาจาร มาจาก ภิกษุนั่นแหละ แปลว่าผู้ขอ นะภิกขธาตุในความขอจาระจาระก็คือเที่ยวไปประพฤติไปตามระแวกบ้าน เพื่อไปขออาหารมาเลี้ยงชีพ การขออย่างนี้ ไม่ใช่เพื่อไปการไปเบียดเบียนคนอื่น แต่การขออย่างนี้เรียกว่า ขอเพื่อมายังชีพของตน แค่พอยังชีพ เฉพาะตนเฉพาะตน มิใช่เป็นการ หลอกลวงชาวบ้าน ดังนั้นการเลี้ยงชีพอย่างนี้ จึงถือว่าเป็นอาชีวสมบัติไม่มีโทษ บุคคลที่ต้องการที่จะสนับสนุนส่งเสริมพระสงฆ์จึงให้ทาน เพราะคนเหล่านั้นประสงค์บุญกุศล มีความต้องการในบุญกุศลจึงให้ทาน ดังนี้เป็นต้นนี้เรียกว่าสมบัติ ทั้งสี่ประการ ซึ่งเป็น อริยทรัพย์เป็นคุณความดีอันประเสริฐ ดังนั้นจึงขออนุโมทนา กับท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอาจจะมีส่วน ในการส่งเสริม พระเจ้าพระสงฆ์ พระพุทธศาสนา ให้ยืนยงดำรงอยู่ แต่ขอให้ประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ จึงขออนุโมทนา ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน ขอเจริญพร